ข่าวที่อาจจะไม่ค่อยดีนักในแง่ของตลาดแรงงานสหรัฐนะคะก็คือการประกาศเตรียมลดคนอีกแล้วนะคะของ Facebook หรือว่า Meta นั่นเองนะคะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างสะเทือนกับวงการพอสมควรเลยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เห็นหลายบริษัททีเดียวนะคะที่ทยอยออกมาประกาศนะคะว่าเตรียมลดคนเนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจกำลังเข้าสู่ภาวะชะลอตัวล่าสุดนะคะมาร์ก ซักเคอร์เบิร์กนะคะซึ่งเป็น CEO ของทาง Meta Platform นะคะหรือว่าเจ้าของ Facebook นั้นส่งสัญญาณไปยังพนักงานบริษัทเลยนะคะว่าตอนนี้บริษัทกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ย่ำแย่มากที่สุดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะจึงจำเป็นต้องลดขนาดองค์กรลงด้วยการลดทั้งการจ้างงานและลดทรัพยากรลงด้วยนะคะโดยมีการประชุมผ่าน video conference เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะร่วมกับพนักงาน 77,800 รายสิ่งที่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กบอกไว้ก็คือผมคิดว่าพวกคุณบางคนอาจตัดสินใจว่าบริษัทนี้ไม่เหมาะกับตัวเองและการเลือกเดินออกไปด้วยตัวเองนั้นโอเคสำหรับผมในความเป็นจริงแล้วก็อาจจะมีพนักงานหลายคนที่ไม่ควรจะอยู่กับบริษัทโดย Meta นะคะมีแผนที่จะจ้างงานในตำแหน่งวิศวกรลดลงนะคะจากเดิม 10,000 ตำแหน่งทั่วโลกนั้นจะลดเหลือ 6,000 ถึง 7,000 ตำแหน่งเท่ากับว่าลดตำแหน่งเฉพาะส่วนวิศวกรลง 30-40% ทีเดียวค่ะส่วนผลประกอบการของบริษัทในส่วนธุรกิจโฆษณาก็ย่ำแย่ลงนะคะหลังจาก Apple เองมีการเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวทำให้บริษัทนั้นเก็บข้อมูลการใช้งานผ่าน Facebook และ Instagram ได้น้อยลง ผลที่ตามมาก็คือกำไรของบริษัทลดลง 2 ไตรมาสติดต่อกันเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีทีเดียวนะคะขณะที่มูลค่าของบริษัทนั้นก็ลดลงไปถึง 2.3 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐหลังจากเปิดเผยผลประกอบการที่ย่ำแย่ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะซึ่ง Meta เป็นอีกหนึ่งบริษัทเทคนะคะที่เผชิญกับความผันผวนทางเศรษฐกิจเนื่องจากภาวะเงินเฟ้อสงครามในยูเครนปัญหาห่วงโซ่อุปทานนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาบริษัทเทคโนโลยีต่างๆนะคะได้ประกาศลดตำแหน่งลงอย่างมากไม่ว่าจะเป็น Tesla Netflix Unity Software นะคะรวมถึง Coinbase Global แล้วก็ Stitch Fix ด้วยค่ะที่ประกาศปรับลดคนมาแล้วก่อนหน้านี้นี่คือระดับ โลกเลยนะคะเช่นเดียวกับในบ้านเราก็มีประเด็นเหล่านี้เกิดขึ้นเช่นกันซึ่งก็สะท้อนความกังวลใจเกี่ยวกับภาพเศรษฐกิจในระยะต่อไปของบรรดาบริษัทยักษ์ใหญ่ไม่ใช่แค่เป็น tech startup เพียงอย่างเดียวค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ